ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlas นะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะแนนก็มี Pick a Card มาให้ทุกคนเล่นกันนะคะ Pick a Card Topic ในวันนี้นะคะก็คือ เอ่อ สิ่งดีๆอะไรนะคะ ที่กำลังรออยู่ในชีวิตคุณนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิป General Reading นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นการอ่าน Collective Energy คือพลังงานโดยรวมก็คือพลังงานของคุณที่เข้ามาดูทุกๆคนที่มาเลือกคลิปคลิปนี้นะคะ แล้วก็ถ้าพูดอะไรไม่ดีต่อใจหรือพูดอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ก็ต้องขอขมาด้วยนะคะ แล้วก็อะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่เกิดขึ้นในคลิปนี้นะคะ ต้องบอกก่อนนะว่าคลิปแนนไม่มีสคริปต์ นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่มีการจัดเรียงไม่มีการจัดวางค่ะ บางครั้งบางทีก็อาจจะมีพูดไทยคำอังกฤษคำนะคะ ก็เป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะว่าใช้สองภาษา ตลอดนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ขอให้เข้าใจนิดนึงนะคะ แล้วก็เรื่องบางอย่างนะคะที่มันเกิดขึ้นนะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ดีต่อใจใครนะคะ ก็ต้องขอขมาด้วยนะ เพราะว่าการอ่าน energy หรือพลังงานโดยรวมนะคะ เป็นการอ่านโดยที่ไม่มีการตัดสินว่าอะไรดีไม่ดีถูกไม่ถูกเหมาะสมไม่เหมาะสมหรือชอบไม่ชอบ เพราะฉะนั้นแล้วมันจะเป็นการอ่านโดยการที่ มีทั้งด้านดีด้านไม่ดีและทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นจริงตามจริงเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ขอขมานะ แล้วก็ดูได้ทุกเพศดูได้ทุกวัยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะ เดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ หรือว่าเอ่อ The Strength Reverse นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขออนุญาตให้คุณนะคะ ย้อนกลับไปดู intro ก่อนนะว่าแบบ เออ ว่าเราพูดอะไรไว้นะคะ เพราะว่ามันจะได้แบบเข้าใจตรงกันนะ ขออนุญาตดูดวงนะคะ แล้วก็ถ้าพูดอะไรไม่ดีต่อใจขอขมาด้วยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าสิ่งดีๆอะไรรอคุณอยู่ในอนาคตนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่หนึ่งนะคะ หรือ Strength Reverse นะคะ ตอนนี้นะคะ สถานการณ์ของคุณในชีวิตเนี่ย ค่อนข้างที่จะเจอกับปัญหาหนักเหนื่อยแล้วก็หน่วงมากจนคุณรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรดีๆเกิดขึ้นเลยในชีวิต แล้วรู้สึกว่าแบบ เอ้ย มันจะมีอะไรดีกว่านี้ไหมนะที่ยังรอเราอยู่อ่ะ มันเหนื่อยเกินไปแล้วว่าอยากร้องไห้ แล้วก็รู้สึกว่าแบบ มันจุกไปหมดเลยอ่ะ มันท้อมากๆกับเรื่องทุกอย่างที่อยู่รอบตัวในตอนนี้นะคะ บางคนนะคะสงสัยว่าไปทำกรรมอะไรมาด้วยเนาะ รู้สึกว่าแบบทำไมถึงเจ็บปวดบ่อยจัง แล้วทำไมถึงแบบมีชีวิตดีๆกับคนอื่นไม่ได้สักทีนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันนะคะ ถ้านี่ใช่พลังงานของคุณนะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าตอนนี้นะคะ สิ่งที่ เออดีต่อใจเราในอนาคตที่เราจะเจอมีอะไรบ้างนะคะ เอ่อ ในตอนนี้นะคะ สิ่งที่จะทำให้ คุณรู้สึกดีได้ในอนาคตนะคะ ก็คือ ความแข็งแกร่งของคุณค่ะ คุณจะได้รับบทเรียนจากความแข็งแกร่ง นะคะ คุณบางคนนะคะก็เหมือนกับสู้มานานแล้ว แต่ว่ายังไม่รู้หนทางเลยว่า มันถูกหรือเปล่านะคะ สิ่งที่เราทำนะคะทำไมมันถึงเป็นแบบนี้นะ แล้วตอนนี้ค่ะ สิ่งที่รอคุณอยู่อ่ะคือ ความแข็งแกร่ง ที่จะมีนะ ที่คุณจะมีในอนาคตอ่ะ จากประสบการณ์ที่คุณเจอแย่ๆนี่แหละค่ะ คุณจะแข็งแกร่งขึ้นนะคะ แข็งแกร่งขึ้นเยอะมากนะ สภาพจิตใจของคุณอะไรของคุณเวลาที่คุณเจอเรื่องร้ายๆมากระทบหลังจากนี้ค่ะ ไม่มีอะไรที่จะมากระทบใจคุณได้แล้วนะคะ คุณจะเข้มแข็งขึ้น เข้าใจธรรมชาติมากขึ้น แล้วก็เข้าใจ คำว่ารักตัวเองมากขึ้นอ่ะ เพราะคนบางคนนะคะ รู้แต่คำว่ารักตัวเองอ่ะ เออ เคยได้ยินรักตัวเองอ่ะ แต่คือแบบคนที่สอนอ่ะ ก็เราก็สอนสอนก็สอนเถอะ เราก็ไม่เข้าใจอ่ะ ว่ามันรักตัวเองยังไง บางคนก็พูดไม่ละเอียด บางคนก็ทำอะไรให้เราแบบไม่เข้าใจอ่ะ มันงงไปหมดเลยนะคะ มันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ แต่คุณน่ะจะได้รู้ความหมายที่แท้จริงนะคะ แล้วก็ได้รู้ประโยชน์ที่แท้จริงของการรักตัวเองในอนาคตนะคะ มันก็อาจจะมีเรื่องราวแย่ๆเกิดขึ้นมา อีกครั้งหนึ่ง แต่คุณจะไม่รู้สึกแบบนี้อีกแล้วนะคะ เพราะว่าคุณจะแข็งแข็งแกร่งขึ้น เข้มแข็งขึ้นนะคะ คุณจะได้ความเข้มแข็งกลับมานะคะ แล้วดูสิคะ น่ะ คุณจะได้ความเข้มแข็งกลับมา แล้วดูไพ่ใบนี้นะ เห็นไหม มันมีพระอาทิตย์อยู่ถูกไหมคะ นี่ มันมีพระอาทิตย์อยู่นะ ท้องฟ้านะคะ ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ คุณจะได้การงานการเงินที่ค่อยๆดีขึ้นนะ ดีขึ้นตามลำดับนะคะ จากผลของการกระทำของคุณในอดีต ซึ่งคุณบางคนนะคะ ทำดีมาโดยตลอด นะคะ ถึงแม้ว่าสถานการณ์จะเลวร้ายขนาดไหน คุณก็พยายามจัดการตัวเอง หรือว่าจัดการเงิน หรือจัดการทุกอย่างได้ด้วยแบบ ด้วยเมตตาธรรมกับตัวเองกับคนอื่นอะ แล้วก็ด้วยความรู้สึกที่แบบยุติธรรม นะคะ แล้วก็ไม่เอาเปรียบใครอะ มันก็เลยเป็นผลที่จะทำให้คุณอะพบเจอกับเรื่องดีๆในอนาคตนะคะ นอกเหนือจากความเข้มแข็งที่คุณจะได้รับแล้วอะ คุณก็ยังได้รับ ชื่อเสียงนะคะ ความรักที่ ที่เป็นความรักบทใหม่สำหรับคุณนะ เป็นความรักครั้งใหม่ เป็นความรักบทใหม่ เป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่คุณไม่เคยเจอมาก่อนนะคะ แล้วก็อาจจะได้เจอกับคู่บารมีของตัวเองนะคะ การได้เจอกับคู่บารมีของคุณในครั้งนี้ค่ะ จะได้เจอในการที่อาจจะได้อยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิตก็ได้ หรือว่าอาจจะได้เป็นบทเรียนให้กันและกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็แยกจากกันไปก็ได้นะคะ เป็นไปได้สองรูปแบบเลยนะ เพราะว่า ในเมื่อคุณเข้มแข็งขึ้นน่ะมันอยู่ที่ว่าถ้าคุณทัศนคติดีขึ้นแล้วก็ยอมรับเรียนรู้เข้าใจบทเรียนช่วงที่ผ่านมาได้แบบเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มอ่ะคุณก็จะได้เจอกับคู่รักคู่บารมีที่ support กันและกันและอยู่ด้วยกันตลอดไปแต่ถ้า ถ้านะคะในกรณีที่แบบคุณเห็นเป้าหมายของตัวเองชัดเจนแล้วนะในกรณีที่เป้าหมายของคุณชัดเจนแล้วคุณรักตัวเองได้มากพอแล้วเข้าใจยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างชัดเจนแล้วแล้วคุณทำยืนอยู่ในหนทางที่ใช่ของคุณแล้วอะคุณแล้วคุณคิดว่าสิ่งสิ่งนี้มันเป็นสิ่งสุดท้ายที่คุณต้องการเป้าหมายเป้าหมายเนี้ยเป็นเป้าหมายสุดท้ายที่คุณต้องการในชีวิตคุณอะคุณก็จะดึงดูดคนแบบนั้นอะเข้ามาน่ะคู่บารมีของคุณอะเข้ามาในชีวิตคุณแล้วก็ไปด้วยกันโดยที่ไม่แยกจากกันแต่ในกรณีที่ เออคุณอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างบางส่วนยังโตไม่พอนะคะคุณอาจจะเจอคู่บารมีจริงมา support กันจริงแต่วันหนึ่งอะค่ะคุณและเขาอาจจะต้องแยกจากกันนะคะ ถ้ามันก็อยู่ที่ว่าการกระทำระหว่างคุณและเขาอะมันเป็นยังไงในช่วงเวลาอยู่ด้วยกันแล้วก็ความคิดการความอ่านความเข้าใจของคุณเป็นยังไงนะคะมันมันปรับเปลี่ยนกันได้นะคะนอกจากนี้แล้วนะคะสภาพคนในครอบครัวนะคะ ให้ระวังในเรื่องของ สุขภาพร่างกายนิดนึง นะคะเนื่องจากว่าช่วงเวลาที่คุณอ่อนแอ คุณได้ทำลายร่างกายไปเยอะมากในเรื่องของเอ่อในเรื่องของแบบการพักผ่อนน้อยกินอาหารไม่เพียงพอหรือเลือกกินแต่อาหารที่แบบ ทำลายสุขภาพตัวเองนะคะมันก็อาจจะทำให้ร่างกายของคุณนะค่อนข้างที่จะมีปัญหาเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณจะแก้ไขนะคะคุณจำเป็นที่คุณจะต้องเลือกอาหารที่ดีนะคะแล้วก็ อาหารที่ดีในที่นี้นะคะคืออาหารที่เป็นผักผลไม้แล้วก็น้ำเปล่านะคะแล้วก็ธัญพืชแล้วก็เป็นอาหารที่ปราศจากการปรุงแต่งจากแบบพวกผงชูรสหรือแบบสารปรุงรสใดๆนะคะคืออาหารที่ดีแล้วก็เหมาะสมกับร่างกายสำหรับคนที่เป็นโรคเอ่อ เป็นโรคซึมเศร้าหรือว่าเป็นโรคที่แบบ สภาพร่างกายอะไม่ปกติเหมือนคนทั่วไปคือมีโรคประจำตัวค่ะเป็นประมาณนี้นะคะแล้วก็สิ่งดีๆที่ที่จะเกิดจากนี้นะคะถ้าถามว่าเราจะแก้ไขยังไงนะก็คือแก้ไขได้โดยการที่แบบ นอนหลับพักผ่อนกินให้อิ่ม กินให้อิ่มนอนให้พออย่ากินมากไปอย่ากินน้อยเกินไปนะคะแล้วก็สารอาหารควรที่จะได้รับห้าหมู่ในแต่ละวันคือครบนะคะแล้วทุกอย่างนะคะออกกำลังกายแล้วก็บางอย่างอะถ้าแบบ ทำแล้วรู้สึกแย่เช่นการเสพสื่อแย่ๆหรือการเสพสื่อที่แบบ ดูแล้วรู้สึกจิตตกอะค่ะ ละเว้นบ้างนะคะแล้วทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นเอง นะ โอเค อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีๆอยู่ที่รออยู่ในชีวิตคุณนะคะสำหรับวันนี้นะคะ นั้นก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่สองนะคะ นั้นก็ขออนุญาตนะคะ ให้คุณย้อนกลับไปดูที่ intro ก่อนนะ เราจะได้เข้าใจตรงกันนะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าแนนเผลอประมาทพูดอะไรไม่ดีก็ต้องขอขมาด้วยนะคะ ไม่ได้ตั้งใจจริงๆเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะ ไพ่ของคุณนะคะ Five of Stone Reverse สถานการณ์ของคุณนะ อยู่ในช่วงของการที่แบบค่อนข้างอึดอัดนิดหน่อยเนาะ ค่อนข้างที่จะอึดอัดนิดหน่อย energy ของคุณในตอนนี้อึดอัด อึดอัดแหละ รู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ รู้สึกแย่ รู้สึกว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันไม่ได้ดั่งใจเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบบางคน energy บางคนนะคะ ก็เป็น energy ของความที่ชิล มีความสุข แล้วก็รู้สึกดีกับสถานการณ์ในตอนนี้มันก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ก็รู้สึกว่าแบบแค่อยากรู้เฉยๆว่ามันจะมีอะไรดีๆรอเราอยู่ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยเลือก ก็เลยเลือกกองนี้เนาะ แล้วก็บางกรณีนะคะ อยู่ในกรณีของการที่แบบเพิ่งเจอปัญหามาสดๆร้อนๆเลยอะแล้วรู้สึกว่ามันหนักเกินไป แล้วก็รู้สึกอยากที่จะหาที่ระบาย แล้วก็อยากจะรู้ว่าอนาคตอะมันจะไปได้ดีกว่านี้หรือเปล่านะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอะไรคือสิ่งดีๆที่รอคุณอยู่นะ สิ่งดีๆที่รอคุณอยู่ในอนาคตนะคะ ก็คือ เอ่อ ความรู้สึกของคุณอะที่มีต่อสถานการณ์หลายๆอย่างอะค่ะ มันจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะ เนี่ยคือสิ่งดีๆสิ่งหนึ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณจะได้เห็นแบบ คุณจะได้เห็นหนทางในการแก้ไขปัญหานะ ตอนหลังจากนี้ต่อไปมันจะเป็นช่วงเวลาที่จะมีจะมีสิ่งดีๆมาทำให้คุณออกจากปัญหานี้ได้ แล้วก็อาจจะมีมือดีๆ หรือมีคนดีๆเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ ใช่ แล้วก็บางคนนะคะ อาจจะหลุดจากแบบปัญหาที่เป็นอยู่อาจจะไม่ได้หายไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ไม่ได้มีปัญหาในชีวิต แล้วรู้สึกว่าชีวิตชีวิตโอเคอ่ะ มันก็ไม่ได้แย่ แต่มันก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะคะ หลังจากนี้ต่อไปอ่ะ มันจะมีเอ่อบทเรียนบางอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณนะจะแบบจะต้องโตไปกว่านี้นะคะ บทเรียนที่ที่อาจจะทำให้คุณจะต้องเข้มแข็งมากกว่านี้ ความจะต้องได้ความเข้มแข็งจากบทเรียนเนี้ยนะคะ แล้วก็จะต้องได้ความรู้สึกที่แบบ ที่ไม่คิดมากอะ ไม่คิดเยอะอะ จากสถานการณ์เนี้ยค่ะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนะ คือเหมือนกับแบบ ได้ความสัมพันธ์ที่คุณไม่ต้องคิดมากได้ความรู้สึกดีๆที่คุณไม่ต้องคิดเยอะหรือว่าได้เพื่อนดีๆสักคนหนึ่ง นะคะมันก็จะแบบ มันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะแล้วก็นอกจากสิ่งดีๆตรงนี้ที่พูดถึงนะคะความรู้สึกดีๆหรืออารมณ์อารมณ์ที่ดีขึ้นนะคะก็ยังมีในเรื่องของการเอ่อ แล้วก็มีเรื่องของการแก้ไขปัญหาที่บอกออกไปว่ามันจะดีขึ้นใช่ไหมคะและยังมีในเรื่องของ การงานที่แบบ มีคู่ค้านะคะมีคู่ค้าที่ดีอะ เข้ามาในชีวิตคุณนะ เหมือนกับแบบเขาจะมาคอย support แล้วก็จะมาแบบ จะมา เขาเรียกว่ามา มาเป็นคู่ค้ากันอะนะแล้วตอนตรงนี้นะคะในเมื่อเขาแฟร์มานะคะคุณก็ควรที่จะแฟร์กลับไปเพราะไม่เช่นนั้นอะ connection ดีๆอะค่ะอาจจะเป็น connection ที่เป็นพิษสำหรับคุณก็ได้นะคะทำด้วยความจริงใจแล้วทำด้วยความซื่อสัตย์แล้วทุกอย่างอะค่ะมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะอันนี้ในเรื่องของคู่ค้าคู่กรณีนะคะในเรื่องของปัญหาความสัมพันธ์นะคะในความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะก็จะมีอารมณ์ประมาณแบบว่าจะมีเรื่องราวบางอย่างที่มากระทบอาจจะทำให้รู้สึกดีบ้างไม่ดีบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะคะมันก็จะอยู่ในแบบ ในโหมดของทรงๆอ่ะเป็นเรื่องปกติแต่ว่าคุณน่ะจะรู้สึกน้อยลงนะคะกับความเจ็บปวดเหล่านี้นะคุณจะรู้สึกน้อยลงจริงๆเพราะว่าคุณเหมือนแบบทำใจมาได้แล้วในระดับหนึ่งนะคะแล้วก็มันเป็นสิ่งดีๆนิดนึงนะที่แบบที่คุณมีความสามารถแล้วคุณเติบโตขึ้นอ่ะเพราะว่าในวันข้างหน้านะคะคุณจะต้องเจอกับปัญหาเยอะมากๆนะคะเพราะหนึ่งกรณีที่หนึ่งนะคะคุณเป็นคนที่ จำเป็นที่จะต้องเติบโตมาแบบเพื่อช่วยเหลือคนอื่นอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะมันจำเป็นนะคะ มันจำเป็นที่คุณจะต้องเรียนรู้ในสิ่งสิ่งนี้ต้องเข้มแข็ง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามต้องรักอย่างไร้เงื่อนไขนะคะ มันก็เลยจำเป็นที่จะต้องเกิดเหตุการณ์เหล่านี้อีกกรณีหนึ่งนะคะบางคนนะคะอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ต้องมาช่วยเหลือคนอื่นหรือว่าให้ความรู้คนอื่นแต่อีกกรณีหนึ่งอ่ะเป็นคนคือคุณมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเหมือนมีอารมณ์ประมาณแบบมีดวงเกิดมาต้องทำอ่ะถึงถึงจะสำเร็จอ่ะต้องเหนื่อยอ่ะต้องแลกมาด้วยเหงื่อมันถึงจะสำเร็จอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะมันจึงจำเป็นที่คุณจะต้องเรียนรู้นะคะในเรื่องพวกนี้นะ มันมันก็เลยจำเป็นที่จะต้องเกิดสิ่งต่างๆเหล่านี้ไง นะคะแล้วก็ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์เนาะคือความสัมพันธ์ดีๆในที่นี้นะคะก็เป็นเป็นแบบในรูปแบบของคนรักอะ่ะคุณจะได้เจอคนรักที่ คุณเคยทำร่วมกันมาก่อนทั้งบุญทั้งทั้งเรื่องที่ดีแล้วก็เรื่องที่ไม่ดีอะเคยทำร่วมกันมาก่อนคุณจะได้เจอกับคนคนนั้นนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณกำลังมีปัญหากับใครสักคนอยู่อะ มันจะดีขึ้นค่ะ มันจะดีขึ้นมันจะค่อยๆดีขึ้นแต่ว่าคุณอาจจำเป็นที่จะต้องเออ ลืมทุกสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ว่าไม่ลืมบทเรียนที่ได้จากสิ่งเหล่านั้นอะนะคะ คือมันแตกต่างกันนะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นน่ะแล้วก็แบบทุกความรู้สึกอะคุณรู้สึกยังไงอะไรยังไงตรงนั้นนะคะถ้าคุณมองเข้าไปแล้วคุณคุณถามว่าคุณรู้สึกยังไงตอนแล้วแบบพอความรู้สึกมันบอกคุณนะคุณก็ต้องถามความรู้สึกตัวเองอีกครั้งหนึ่งอะว่าแล้วความรู้สึกแบบเนี้ยต้องการจะบอกอะไรกับคุณแล้วประสบการณ์ที่คุณเจอมาต้องการจะบอกอะไรกับคุณคุณเขียนเขียนลงในกระดาษอะค่ะ อืมเขียนไว้ว่าสิ่งสิ่งเนี้ยเออ เป็นแบบนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณได้บทเรียนแบบนี้นะ เล่าคร่าวๆก็ได้ค่ะว่าบทเรียนที่คุณเขียนแบบมีอะไรบ้างที่คุณที่มันเกิดจากชีวิตคุณนะเหตุการณ์อะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วมันทำให้คุณรู้สึกแบบเนี้ยรู้สึกแย่อะไรเงี้ยแล้วคุณได้อะไรจากมันบ้างอะทั้งในเรื่องที่ดีแล้วในเรื่องที่ไม่ดีอะค่ะ เขียนมาเลยค่ะ list มาเลย list เสร็จอะไรเสร็จนะคะคุณก็เรียนรู้จากมันพอเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเปิดอ่านมันอะแล้วคุณแบบ คุณจะรู้สึกดีขึ้นกับตัวเองนะที่ ที่คุณสามารถผ่านจุดนั้นมาได้อะ แล้วแบบพอคุณเขียนปุ๊บคุณก็บอกว่าแต่วันเนี้ยฉันยังอยู่ตรงนี้แล้วฉันก็ยังแบบ ยังยังยังทำสิ่งนี้อยู่เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นน่ะ ฉันก็จะทำหน้าที่ของฉันให้เต็มที่และดีที่สุดอะค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดแบบเนี้ย ชีวิตของคุณก็จะดึงคุณไปเจอสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอะ เปิดเปิดใจตัวเองก่อน นะเมื่อคุณเปิดใจตัวเองได้อะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะโอเคมากๆนะคะอันนี้ก็คือสิ่งดีๆที่รอคุณอยู่นะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะแนนขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย ฮัลโหลสวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่สามนะคะหรือว่าไพ่ที่ไว้ใช่นะคะ เออขออนุญาตให้คุณย้อนกลับไปดูต้นคลิปก่อนนะคะก่อนที่จะมาเล่นกันเนาะแล้วก็ขออนุญาตเปิดไพ่ทุกคนนะคะถ้าเกิดว่าพูดอะไรไม่ดีหรือว่าทำอะไรไม่ดีก็ต้อง ทำร้ายจิตใจใครก็ต้องขอขมาด้วยนะคะไม่ได้มีเจตนาเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งดีๆที่ รออยู่ของคุณคืออะไรนะเดี๋ยวเรามาอ่าน energy ทั่วไปของคุณกันก่อนนะความรู้สึกของคุณในตอนนี้นะคะที่มีต่อสถานการณ์และที่มีต่อชีวิตของคุณนะคุณรู้สึกว่า ชีวิตของคุณอะเหมือนกับแบบทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นน่ะมัน มันสามารถที่จะจัดการได้อยู่แล้วอะคุณเป็นคนเก่ง เก่งฉลาดนะคะแล้วก็สามารถจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวของคุณเองนะแล้วมันก็เป็นอารมณ์ประมาณแบบว่ามีความสามารถทุกอย่างพร้อมมากนะคะเก่งมากนะแล้วในตอนนี้มันเหมือนสภาวะของการที่แบบ คุณบางคนนะด้อยคุณค่าในตัวเองคุณรู้สึกว่าตัวเองทำดีได้แต่ยังไม่พอนะคะคุณก็เลยรู้สึกว่าแบบอยากจะได้มากกว่านี้นะคะในตอนนี้ชีวิตของคุณนะก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นนะไม่ได้ถึงจุดที่แย่ที่สุดหรือว่าไม่ได้ถึงจุดที่คุณลำบากอะไรบางคนนะคะ ใช่ไม่ได้ถึงจุดที่แย่ที่สุดนะคะมันไม่ใช่จุดแย่ที่สุดของคุณถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกว่าแบบมันไม่ดีจริงๆอะแต่ว่ามันไม่ได้ไม่ใช่จุดแย่ที่สุดในชีวิตของคุณเพราะฉะนั้นแล้วว่าคุณเก่งนะคะและความเก่งของคุณนะสามารถทำอะไรได้ทุกอย่างเลยนะคะที่คุณอยากจะทำ นะต้องวงเล็บไว้ด้วยนะที่คุณอยากจะทำนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแล้วอะไรนะคะคือสิ่งดีๆที่รอคุณอยู่นะ ในอนาคตนะคะถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะเห็นคุณค่าของตัวคุณเองได้มากกว่านี้นะคะหรือว่าแบบเคารพตัวคุณเองมากกว่านี้คุณจะเจอกับคนที่ เขามา support คุณนะคะเขามา support ความคิดของคุณหรือว่าเขามาเป็นแบบ มาเป็นลูกค้าคุณนะ ใช่ใช่ค่ะเขาจะเข้ามาเป็นลูกค้าคุณแล้วก็จะเข้ามาทำสิ่งดีๆให้กับคุณเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะคุณควรที่จะเอ่อเข้าถึงจิตใจของตัวเองให้ได้แล้วก็ มีความสุขกับตัวเองและให้คุณค่าตัวเองให้มากนะคะให้เครดิตตัวเองให้เยอะ นะคะ การรักตัวเองและการกลับมาให้คุณค่าของของตัวเองอ่ะมันจะเป็นมันไม่ได้หมายความว่าเราเห็นแก่ตัวนะคะหรือทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการแม้จะต้องทำร้ายคนอื่นอ่ะไม่ใช่แต่ตัวคุณนะคะการรักตัวเองในที่นี้หมายถึง การที่คุณทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขและเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้อื่นต่อไปด้วย แล้วก็จะไม่ทำสิ่งที่เดือดร้อนคนอื่น นะคะและการให้อะไรกับตัวเองนะคะคุณก็จะให้สิ่งสิ่งนั้นกับคนอื่นด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะมันเป็นแบบนี้นะมันไม่ได้หมายความว่าเราแบบ เห็นแก่ตัวหรืออะไรเลยนะคะ เราก็เราก็ต้องเข้าใจว่าเวลาของคนแต่ละคนนะมียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันแต่แต่ละคนนะต้องมีภาระต้องมีหน้าที่ต้องมีความรับผิดชอบต้องมีสิ่งที่เขาต้องทำเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะการที่เขาไม่ได้ให้เวลาใครหรือว่าไม่ได้ให้เวลากับ คนที่เขาต้องการเยอะมากพอที่แต่ละคนคาดหวังไว้ได้อะเขาก็จำเป็นนะคะ มันคือความจำเป็นที่เขาจะต้องทำหน้าที่ของเขา เพราะฉะนั้นถ้าคุณเข้าใจในจุดนี้ได้นะคะ คุณก็จะเจอกับคนที่ใช่นะคะ ในเวลาที่ใช่ แล้วคนคนนี้จะมาเปลี่ยนชีวิตของคุณไปเลยตลอดกาลนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ เก่งฉลาด นะคะ อาจจะแบบชอบ control ความสัมพันธ์ด้วย นะ เป็นคนเก่งฉลาดชอบ control ความสัมพันธ์ แล้วก็เป็นคนที่แบบมีนิสัยแบบภายนอกอะดูแบบ ดูนิ่งเงียบนะคะ แต่ภายในคือเหมือนเด็ก มีความสุขตลอดเวลานะคะ แล้วเป็นคนแบบนี้แหละ เป็นคนบางคนก็เป็นคนนิ่งๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นมันเป็นสไตล์ของเขาแบบนี้นะคะ แล้วก็อันเนี้ยคือ สิ่งที่กำลังรอคุณอยู่นะคะ แล้วก็มีเรื่องของการงานที่ดีขึ้นนะคะ คุณจะสามารถจัดสรรการงานการเงินได้ดีขึ้น นะ มันจะค่อยๆดีขึ้นไปนะคะ แล้วคุณจะแบบ เขาเรียกว่า คุณจะกลับมาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งได้อะหรือในอีกกรณีหนึ่งที่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยประสบความสำเร็จในชีวิตมาก่อนอะคุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะ ในในแบบที่คุณต้องการนะ เพราะความสำเร็จรอคุณอยู่ความอุดมสมบูรณ์รอคุณอยู่นะคะ ทุกด้านนะคะ สุขภาพของคุณนะคะ ถ้าคุณรักตัวเองมากพอ คุณจะเทคเวลาดูแลสุขภาพของคุณด้วย เพราะฉะนั้นแล้วว่าก็จะแข็งแรงขึ้นนะคะ แต่ถ้าคุณโฟกัสแต่กับเรื่องงาน แล้วก็ lose balance ของตัวเองเนี่ย สุขภาพของคุณนะก็จะแย่ลง เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ แบ่งเวลาให้เป็น นะ ถ้าคุณแบ่งเวลาเป็นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีค่ะ มันจะแบบเข้ามาหาคุณได้เลย เพราะตอนนี้นะคะ คุณมีความรู้มีความสามารถแล้วนะคะ มันเหลือแค่ว่าการลงมือทำ นะทำต่อไปค่ะ ทำต่อไปเรื่อยๆ บางคนก็ทำอยู่แล้วนะคะ ทำต่อค่ะ แล้วทุกอย่างมันจะมีเวลาของมันนะ จงเข้าใจเงื่อนไขของเวลานะคะ มันมีเวลาของมันนะ ไม่ว่าช้าหรือเร็ว ถ้าจะสำเร็จมันก็สำเร็จนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ แนนก็ขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย